ปีหนึ่งหลายตังค์ครับเพราะเดิมเราใช้เคมีหมดไม่ว่าจะเป็นนาข้าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในสวนเนี่ยโอ้โหกว่าจะใส่หมดอะคิดดูดิครับว่าใช้ปุ๋ยกี่กระสอบ กระสอบละตอนนี้1,000 กว่าบาท แต่เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ตัวเนี้ย เหมือนเรามี โรงงานผลิตปุ๋ยชีวภาพไว้ในมือเราเอง เพราะฉะนั้น เราลดต้นทุนได้ทุกด้านเลยครับ
ทั้งปั่นน้ำ ทั้งเป็นปุ๋ยพืชสด ทั้งปรับรสชาติ และยังป้องกันศัตรูพืช ทั้งหมดนี้ก็รวมกันมาเป็น ปอประโยชน์ที่ 5 ของทองหลาง นั่นก็คือ ประหยัด เพราะทองหลางยังเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์ที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช เช่นจุลินทรีย์กลุ่มโรโดแบคเตอร์แคปโซโลตัส หรือที่คุ้นหูกันในชื่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
จุลินทรีย์ตัวนี้นะครับตามแนวทางนะครับตามงานวิจัยของอาจารย์วิโรจน์วิโรจน์พันธ์นะครับท่านได้ให้องค์ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ในเรื่องของการหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโดยใช้ใบทองหลางน้ำก้านแดงมีหนามนะครับ มาเป็นตัวเลี้ยงมาเป็นอาหารเชื้อนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งในกระบวนการลดต้นทุนนะครับสร้างความเจริญเติบโตให้กับพืชก็คือทุเรียนของเรานะครับ ผมจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเป็นลักษณะของการ ป้องกันมากกว่ารักษา นะครับนั่นหมายถึงว่าอัตราการใช้นะครับซึ่งอาจารย์ได้ให้แนวทางไว้ว่าอัตราการใช้คือ1 ต่อ 100นะครับหมายถึงว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับอย่างเงี้ย นะฮะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ1 ลิตรนะครับใช้น้ำ100 ลิตรนะครับฉีดพ่นนะครับผมจะฉีดพ่นทุกๆ10 วัน หรือว่า7 วันหรือ10 วันนะครับตามสะดวกนะครับจะดูสภาพแวดล้อมส่วนใหญ่แต่หลักๆก็คือไม่น้อยกว่า7 วันนะครับแต่ก็ไม่เกิน10 วันเราจะฉีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับฉีดรอบๆทรงพุ่มนะครับฉีดให้ชุ่มให้แฉะเลยนะครับซึ่งตรงนี้ครับเราจะใช้เป็นประจำอันนี้ก็คือหนึ่งในกระบวนการลดต้นทุนของเรานะครับในแปลงผมเนี่ยผมมีทุเรียนทั้งหมด350 ต้น นะครับ350 ต้นผมจะใช้การพ่นแต่ละครั้งนะครับ อยู่ที่ 1,200 ลิตร ใช้น้ำ 1,200 ลิตร นะครับ 1,200 ลิตรก็คือใช้1 ต่อ 100ก็เท่ากับว่าผมแค่ใช้แค่12 ลิตรนะครับใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแค่12 ลิตรนั่นหมายถึง ถ้าไม่ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ 1,200 ลิตรนะครับฉีดพ่นต่อครั้งนะกรณีที่เราไม่ใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยและไม่ลดต้นทุนนะ 1,200 ลิตรเราจะเสียค่าพ่นนะครับเฉพาะวัตถุดิบก็คือค่าฮอร์โมนพืชนะฮะเราจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณครั้งละไม่ต่ำกว่า 7-8,000 บาท นะครับ 7,000 ถึง 8,000 บาทต่อครั้งนะครับและเดือนหนึ่งครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับพ่นนะครับทุกๆ10 วัน บางคนนะครับต้องการให้สวยให้มันให้ดีนะครับ7 วันครั้ง ทุกอาทิตย์นะครับ ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งตกประมาณเกือบ 50,000 บาท อันนี้เฉพาะวัตถุดิบนะครับไม่รวมค่าแรงนะ ค่าน้ำมันรถค่าเครื่องมือผฉีดพ่นอีกนะครับไม่รวมนะ ครับแต่ผมมีตัวนี้ผมถึงบอกว่ามันเป็นปัจจัยนะครับในการลดต้นทุนของเรา และที่สำคัญก็คือว่า เป้าหมายของเราคือถ้าทุเรียนราคาถูก และที่สำคัญคือตัวนี้ ไม่มีสารตกค้าง ไม่มีโทษนะครับผมขอใช้ภาษาอังกฤษนี่คือแคดเมียม อันนี้ไม่มี เป็นพรีไบโอติก นะครับบริสุทธิ์ 100% ที่สำคัญก็คือ ถ้าทุเรียนราคาลง ตลาดราคาทุเรียนมากปริมาณมากๆแล้วราคาลงกิโลละ50 บาท แต่ถ้าเกิดเราไม่ลดต้นทุนเราอยู่ไม่ได้
นอกจากจะลดต้นทุนการผลิตแล้ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลาง ยังมีอีกหนึ่งคุณสมบัติสำคัญที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับเกษตรกร
ในส่วนของเรานะครับอีกปัญหาหนึ่งสิ่งที่เราเจอนั่นก็คือน้ำมีค่าเกลือหรือความเค็มนะครับอยู่ที่ 0.3 ppt หรือว่า 300 ppm
ดั้งเดิมมันเป็นพื้น เรียบ แล้วน้ำทะเลมันขึ้นถึงเป็นบางช่วงฤดู เขาก็เลยยกล่อง ซึ่งดินข้างใต้เนี้ยมันเก็บอะไรเก็บเกลือไว้หมดแล้วมันมีความเค็มเวลาที่มันแตกใบอ่อนขึ้นมา รุ่นหนึ่งพอใบมันเริ่มแก่ปลาย ใบของทุเรียนตรงเนี้ย มันก็จะเริ่มไหม้เข้าไปไหม้เข้าไปพอครึ่งใบปุ๊บมันก็จะร่วงหล่น พอยอดที่2มาก็อาการเดียวกัน ยอดที่3มาก็อาการเดียวกันมันก็ไม่โตแล้วก็จะตายไปในที่สุดครับ
ในบ่อขนาดนี้ครับเราใช้นะครับเราทดลองอยู่ตอนนี้ครับก็คือใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับจากใบทองหลางโรโดแบคเตอร์คัปโซลตัสนะครับเราจะเติมเข้าไปนะครับ10 ลิตร10 ถึง 20 ลิตรนะครับ ทุกๆ3 วันหรือว่า5 วันนะครับเราจะเทลงไปเลยนะครับ
มันเหมือนมันช่วยบำบัดดินด้วย สังเคราะห์แสงช่วยจุลินทรีย์มันช่วย กินเกลือหรือยังไงก็แล้วแต่ผมก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับ แต่มันทำให้ทุเรียนโตเห็นความแตกต่างจากที่เราเคยปลูกไว้เมื่อหลายปีก่อน
ผลปรากฏว่านะครับ ค่าเกลือลดลงครับจาก300หรือจาก 0.3 นะครับเหลืออยู่ 2.7 นะครับเหลืออยู่ 0.27 นะครับ ppt หรือไม่ก็270 ppm นะครับซึ่งตรงนี้เราพยายามแก้ปัญหาเนื่องจากว่าปัญหาของเราอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของความเค็มของน้ำ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันปรับความเค็มได้ระดับหนึ่ง ปรับความเค็มได้คืออะไรดินที่เนี่ยก็คือเค็มด้วย ส้มโตดีมะพร้าวโตดี แต่ถ้าสมมติถ้าเราจะช่วยแก้ดินเค็มอะอย่างน้อยๆน้ำเนี่ยมันควรจะไม่เติมเกลือไปเพิ่ม ดังนั้นการใช้สังเคราะห์แสงก็คือช่วยไปปรับความเค็มที่ดิน
เรียกได้ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีบทบาทในสวนเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านการลดต้นทุนค่าฮอร์โมนพืช หรือการปรับสภาพน้ำ เช่นเดียวกับคุณสมบัติป้องกันแมลง ที่มีเพียงทองหลางบางลักษณะเท่านั้น ที่จะนำมาหมักเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อได้
อันนี้น้ำ20 ลิตรนะครับ น้ำ20 ลิตรเราก็นำใบทองหลางทั้งหมด100 ใบครับ มาหมักลงเข้าไปในน้ำแบบนี้ครับ ครับ100 ใบครับ หมักเข้าไปในน้ำครับหมักไว้ก่อนครับอย่างนี้ครับ ครับ หมักเข้าไปนะครับอันนี้น้ำ20 ลิตรใช้ใบทองหลางทั้งหมด100 ใบนะครับหมักแบบนี้ 4-5 วันนะครับคนคนคนนะครับวันละครั้งวันเว้นวันครับคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอครบ4 วันเราก็กรองเอาเฉพาะน้ำไป นะครับแล้วก็ไปเติมหัวเชื้อนะครับไปใส่นะครับไปใส่ขวด1 ลิตรแล้วก็เติมหัวเชื้อไป600 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ให้สังเกตดูนะครับว่าสีแดงเกิดขึ้นแล้วหรือยังนะครับซึ่งอย่างนี้นะครับเราจะทำสเกลใหญ่ขึ้นนะครับในการที่จะรู้ว่าทองหลางต้นนี้สามารถนำกิ่งก้านใบนะครับโดยเฉพาะนำใบหรือก้านเนี่ยครับไปเพาะเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับสายพันธุ์โรโดแบคเตอร์แคปซูลตัสนะครับตามแนวทางของอาจารย์วิโรจน์พันธ์ได้หรือไม่นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถเช็คเรียบร้อยแล้วสามารถเพาะเชื้อได้
อย่างเราเพาะทองหลางเห็นไหมครับ
ครับ
ต้นด่างก็มีต้นหนามเยอะต้นหนามแดงมีครบหมด
ครับ อืม
เห็นแทงว่าไหมครับ ประเภทจุลินทรีย์มันทำไมไม่เท่ากันพันธุกรรมมันไม่เท่ากัน
อืม อืม อืม
อันนี้ผมก็เลยบอกว่าอันเนี้ยแต่ว่าโดยรวมมันดีกว่าไม่มีต้องคิดอย่างนี้ก่อน
อืม
ดีมีต้นทองหลางดีกว่าไม่มี
อืม
ส่วนให้ดีสุดก็เป็นเรื่องของ นักพฤกษศาสตร์
ครับ
ที่อยากจะคัดพันธุ์ไปเรื่อยก็แล้วแต่เช่นมาคัดพันธุ์ที่ปลูกบนภูเขา
อืม ครับ
คัดพันธุ์ที่โตดินเค็มคัดพันธุ์ที่โตน้ำ
อืม ครับ
อะไรเงี้ยซึ่งวิธีการคัดวิธีหนึ่งที่ผมใช้ก็คือ การเลี้ยงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ว่ามันแดงไม่แดง
ครับ
เพราะการที่มันแดงแปลว่าอะไรสารอาหารมันเยอะ
อืม
ถูกไหมครับอย่างบางสายพันธุ์เนี่ยไม่แดงหรือใช้เวลานานแสดงว่าอะไรสารอาหารมันน้อย
ครับ อืม ครับ
อันเวลาคนเขานั่งเถียงกันว่าไอ้นู่นได้ไหมไอ้นี่ได้ไหมเขาบอกว่าเอาอย่างนี้คุณเลี้ยงให้มันแดง
อืม
ถ้าเลี้ยงให้มันแดงใช้ได้
ครับ
อันนี้ถ้าอยากขามันต่างอีกให้ดูว่ามันแดงช้าแดงเร็ว
อืม
แดงสวยแดงไม่สวย
อืม
คุณก็ไปทำสัญลักษณ์ต้นคุณไว้
อืม
เนี่ยมันก็เลยเป็นความละเอียดอ่อน
อืม
แต่ถามว่า ปลูกทองหลางน้ำดีกว่าไม่ปลูก
ครับ
ต้องประเด็นนี้ก่อน
ครับ
ส่วนอันไหนดีที่สุดเป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษา
ครับ
แรกเริ่มเดิมทีเรามีทองหลางพื้นถิ่นไว้เพื่อกันตลิ่งพังครับ การขยายพันธุ์ก็ง่ายๆตัดกิ่งมาปักปักปักไปเรื่อยๆตรงไหนมันเริ่มพังเราก็ปัก จนเราลองทดลองเลี้ยงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ถึงได้เห็นความแตกต่างว่าพันธุ์พื้นเมืองกับพันธุ์ที่ เขาใช้เลี้ยงแล้วได้ผล ดีเป็นยังไง ก็คือพันธุ์พื้นเมืองอ่ะมันจะ ก้านไม่แดงไม่แดงเข้าที่เขาเลี้ยงได้ดีครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะของตรงก้านเนี่ยมันจะมีหนามข้างใต้เนี่ยครับ แต่ของพื้นเมืองไม่มีเลย มีนิดๆบางต้นถึงได้เลี้ยงไม่ได้ครับ
คือคุณสมบัติหนึ่งที่คือมันเป็นปุ๋ยแน่นอนอันนี้เรื่องปุ๋ยเนี่ยเราไม่เถียงเพราะเป็นปุ๋ยเนี่ยเพราะรากมีไรโซเบียม แต่ไอ้คุณสมบัติต่อไปที่เราไม่รู้ก็คือมันจะไล่แมลงไหม อันนี้เราไม่รู้ กับอีกประเด็นหนึ่งที่มันคาบลูกคาบดอกก็คือเลี้ยงแล้วเลี้ยงเชื้อเนี่ยมันจะแดงไหม เราไม่รู้เพราะว่าเคยมีคนเลี้ยงได้มั่งไม่ได้มั่งแต่ถ้ามีหนามแดงเนี่ยอย่างที่เราไปเจอสวนพี่นาทีเห็นไหมเขาเลี้ยงได้ตลอด บ้านเขามีเป็นเยอะแยะเขาเลี้ยงแทบไม่ได้เลยแต่พอเอาไปปุ๊บเนี่ยเลี้ยงได้ทุกต้น
อาจารย์หลังจากที่เราทำเลี้ยงสังเคราะห์แสงแล้วมันได้ไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรนะครับอาจารย์วิโรจน์ก็เลยบอกว่าให้ลองเอาพันธุ์นี้มาจากสวนพี่โชคดี สวนพี่นพดล เราก็เลยเอามาลองเลี้ยงวิธีการเดิมเหมือนเดิมมันได้ผลดีครับ ได้เกือบ 100% เลยครับ ก็เลยเอาพันธุ์มาขยายปลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่รู้สึกว่า พันธุ์นี้มันจะโตช้ากว่าพันธุ์พื้นเมืองหน่อยครับ
ส่วนหนึ่งที่เราไม่ค่อยมองกันเนาะ คือพันธุ์อันนี้มันเป็นพรีไบโอติก มันจะแสดงอาการหนึ่งที่ทองหลางพื้นเมืองที่มันโตเร็วไม่เป็นนั่นคืออะไรมันมีอาการเป็นโรคได้ด้วยนะต้องดูอาการนะครับ
โอ้
ให้ดูเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครปลูกพันธุ์นี้สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้คือตายง่าย
อ๋อ
มีโอกาสที่จะตายง่ายกว่าชาวบ้าน
ผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะเนี่ย
คือพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยมันโตเร็วแต่เนี่ยถ้าปลูกเนี่ยถ้าคุณไม่ได้พันธุ์ที่เป็นพรีไบโอติกเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะตายด้วย โตแล้วก็ตายงั้นมันเป็นพรีไบโอติกมันเลยเชื้อเลยโตดี นะเห็นไหมครับมันเลยยากตรงนี้แหละบางคนเนี่ยซื้อไปปลูกนะตายอยู่นั่นแหละ นะต้องทำใจนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียนะแต่เนี้ยแทบเป็นแทบทุกไอ้นี่เลย ออกอาการทุก
เป็นก้านแดงแล้วเลี้ยงจุลินทรีย์ได้
ตลอด
100% ครับ
นะครับ
อันนี้เป็นความโชคดีของเรานะครับโดยเฉพาะต้นแม่ ทองหลางของเรานี่เป็นสายพันธุ์ก้านแดงแล้วก็มีหนาม นะครับ แล้วเราก็มีอยู่ลักษณะเดียว อันนี้ผมขอใช้คำว่าตามลักษณะที่เรามีนะครับต้นแม่เรามาเป็นอย่างนั้นนะครับและที่สำคัญก็คือว่าพอเราเอาต้นแม่ที่เราได้มาเนี่ยมาหมักตัวนี้นะครับเป็นเชื้อดีแล้วเราก็ตั้งข้อสังเกตตามแนวทางของอาจารย์วิโรจน์วิโรจน์พันธ์ท่านให้เช็คแต่ละต้นที่เรามีอยู่ต้นไหนสามารถเพาะเชื้อได้ เราก็จะทำเครื่องหมายไว้นะครับต้นไหนเพาะเชื้อไม่ได้เราก็ถ้า ในอนาคตอาจจะต้องเอาออกนะครับแต่ตอนนี้เราอาจจะใช้ประโยชน์อย่างอื่นไปก่อนนะครับเรื่องของการบังลมนะครับแต่ตอนนี้นะครับที่เรามีอยู่นะครับเกือบ 200-300 ต้นเนี่ยครับเราเช็คไปแล้วประมาณ 80%
นะทองหลางสองต้นเนาะสองต้นเนี้ย ต้นเนี้ยเลี้ยงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้น
อันนี้เจ้าของสวนนะเขาทดสอบแล้วเลี้ยงไม่ขึ้น
ครับผม ครับผม คือถ้าจะขึ้นก็นานนานมากๆครับ
นะครับก็คือโตช้า
นานมากๆเลย ครับ
คือเลี้ยงแล้วโตช้าเนาะได้คุณสมบัติ ที่โตช้าใช้คำนี้แล้วกัน
ครับโตช้าครับ
ถ้าจะให้โตเร็วเห็นไหมครับข้ามไปฝั่งต้นโน้น
ครับ ครับ
อันนี้แดงมีหนาม คื
มันคืออะไรครับ
อปกติผมจะอธิบายอย่างนี้ว่าต้นไม้เนี่ยปกติเนี่ยการเกิดหนามเนาะ
อืม
ถ้าเราเป็นพืชเนี่ยพืชจะพัฒนาถ้าเจอพวกกระบองเพชรเนี่ย ใบมันจะลดรูปเป็นหนาม
อ่า
หนามก็จะเป็นกลไกเป็นออร์แกเนลเป็นอวัยวะที่มันพัฒนาต่อ
ครับ
ถ้าเทียบสองต้นเนี่ยเหมือนตัวเนี้ยมันถูกพัฒนาขึ้นมาแล้ว
อืม
มีการวิวัฒนาการพัฒนาขึ้นที่เราจะดูเช็คเนี่ยมันก็มีการเช็คได้หลายอย่าง อย่างหนึ่งก็คือดูสารออกฤทธิ์ในตัวต้น
ครับ ครับ
นี่สารออกฤทธิ์ในตัวต้นเนี่ยเราเช็คง่ายๆเลยเนี่ยสมัยก่อนเราเรียก bioassay เนาะ
ครับ
bioassay คือใช้จุลินทรีย์เนี่ยเป็นตัวเช็ค
อืมอ่า
จุลินทรีย์เป็นเช็คก็คือเอาจุลินทรีย์มาเลี้ยง
ครับ
สองต้น เราค้นพบว่าตัวเนี้ยจุลินทรีย์โตดี
อ่า
เราก็เลยรู้ว่าอ๋อสารออกฤทธิ์มันเนี่ยมีผลทำให้จุลินทรีย์ดี
ครับ
ผมว่า ระบบรากต่างด้วย
ครับ
คือรากมันไม่แผ่ไอ้ตัวนี้รากจะวิ่ง
ครับ
ไอ้เนี่ยรากจะไม่วิ่ง
รากจะแทงลึกลงล่างมากกว่าใช่ครับ
ดูจากรากนะ
จะสังเกตต้นที่ต้นไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เราก็ ว่าเราก็เกิดความสงสัยและอาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้ครับ ค่อนข้าง ตรงมากๆเลยก็คือต้นที่ไหนที่เลี้ยงเชื้อได้ดีก็คือโครงสร้างจะเป็นอย่างเงี้ยโครงสร้างรากจะเป็นรากแผ่แล้วขึ้นรากคูทรเร็ว นะฮะต้นที่ไม่เป็นก็คือจะไม่ค่อยมีรากคูทรใหญ่ๆขึ้นนะครับคือรากแผ่
คือระบบรากต่างกันด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นคุณสมบัติเลย
ใช่ครับ
ดูข้างนอกสังเกตข้างนอกได้
เดินสังเงาหน้าต่างเลย
ใช่ครับ
อืม
นะครับ อันนี้ถ้าใครอยากจะเรียกมันเป็นพันธุ์เดียวกันหรือต่างพันธุ์อันนี้แล้วแต่นะให้บอกว่าเนี่ยเลือกลักษณะอย่างนี้แล้วกัน
ครับ ขอใช้คำว่าลักษณะก้านแดงมีหนาม
เขาบอกลักษณะไว้ว่าลักษณะอย่างเงี้ยดี
นะครับ ใช่ครับ
นะครับ ส่วนจะเรียกว่าพันธุ์อะไรก็แล้วแต่เกษตรกร สะดวกเลย
สะดวก
นะก็คือแนะนำว่าลักษณะทองหลางที่เราแนะนำให้เป็นอย่างนี้รากแผ่นะครับ
ครับ
เนาะมีหนามนะครับนะก้านแดง หลักๆนะครับ
สรุปปอประหยัดให้ฟังง่ายๆก็คือใบทองหลางลักษณะก้านแดงมีหนาม สามารถนำไปเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เช่นน้ำหมักใบทองหลางสูตร1สังเคราะห์แสงที่มีคุณสมบัติเป็นฮอร์โมนพืช รวมทั้งปรับค่าดินและน้ำให้เหมาะสมกับพืช หรือนำไปทำน้ำหมักจากใบทองหลางสูตร2เอนโดไฟต์ที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของโรคพืชเช่นไฟท็อปในทุเรียนเป็นต้นซึ่งช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตลงได้อย่างมหาศาล